สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาจะทำแกงเห็ดเจนะคะทุกคนนี่แม่วาซื้อมาห้าสิบบาท น่าจะเป็นเห็ดขอนเห็ดบดเห็ดขอนไอ้ของเขาเขาเพาะมาปลูกมาทุกคนเขาทำเป็นถุงมาถุงละห้าสิบบาทแม่วาซื้อมาจากตลาดนะคะ นี่จ้ะห้าสิบบาทได้เยอะอยู่นะคะทุกคนอ่อนๆเลยจ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวแม่วาจะตัดขาออกหน่อยนึงเดี๋ยวจะไปแกงแบบแกงเจนะทุกคนแกงใส่ ซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ใส่ซอสแบบว่าซอสเจค่ะทุกคนใส่เกลือนิดหน่อยเนาะไม่ว่าจะแกงไม่ว่าไม่ลืมซื้อบวบมาทุกคน ไม่ซื้อบวบมาใส่ เทตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นใส่นี่ ตัดข้างหน่อยนึง แต่เขาก็อ่อนดีนะทุกคน อ่อนดีอยู่จ้ะ ตัดออกนิดหน่อย แม่วาตัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ้าเดี๋ยวแม่วาจะแกงจ้ะแกงเจจ้ะ จ้ะเดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน จ้าทุกคนตัดขาเรียบร้อยเลยจ้าเดี๋ยวแม่วาก็จะเด็ด ใบแมงลัก ไม่รู้เจเขากินใบแมงลักได้เปล่าเนาะเขากินได้เลยเนาะมันก็ฉุนนิดหน่อยเขากินได้แหละแล้วไม่ได้กินเนื้อสัตว์แค่นั้นแหละไม่ได้แบบว่าเคร่งครัดมากหรอกเนาะทุกคนนะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักให้หอมๆ แบบแกงแบบ แบบแบบอีสานแบบแบบอีสานนะจ๊ะแกงเห็ดบดเห็ดขอนนะทุกคน ใส่ใบแมงลักใบผักอีตูจ้ะจะได้หอมๆ ใส่นิดนึงไม่ไม่เบาไม่ได้ใส่หมดหรอกนะทุกคนกำละห้าบาทได้เยอะมาก แต่ใส่แค่ นิดนึงจ้ะพอได้หอมๆ หอมหอมจ้ะใบแมงลักใบผักอีตูจ้ะ ใส่แค่นี้พอเดี๋ยวอีกนิดนึงก็เก็บไว้ก่อน มีพริกด้วยนะเนี่ยแม่วาก็ซื้อพริกมาพริกที่ถุงละสิบบาทแต่ทุกคน นี่จ้ะถุงละสิบบาทเอามีสีเขียวด้วย สีเขียวก็ใส่เป็นพริกลูกโดดนะคะทุกคน สีเขียวเป็นลูกโดดแต่ไปล้างก่อน นี่จ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปแกงกันนะทุกคน ทุกคนแม่วาขอเก็บใบย่านางนิดนึงนะคะทุกคนใส่ใบย่านางนิดนึงค่ะใบย่านางแม่วาปลูกไว้หลังบ้านแต่ทุกคนนี่จ้ะ มันเครือขึ้นไปสูงข้างบนโน้นจ้ะทุกคนนะ หลังบ้านเลยจ้ะใบย่านาง เก็บจ้ะ สะอาดดีนะคะทุกคน นี่อยู่สูงๆเลยจ้ะข้างบน จ้ะ ได้เยอะเลยจ้ะเก็บได้เยอะแล้ว โดนฝนงามงามจ้ะทุกคนแตกออกไปข้างบนโน่น ข้างล่างก็มีนะคะ นี่ข้างล่าง ข้างล่างก็เยอะจ้ะ ไปจ้ะแค่นี้พอแล้วจ้ะทุกคน จ้ะทุกคนใบยะนางแม่วาคั้นเรียบร้อยนะคะคั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็กรองก่อนจ้ะทุกคนกรองเอาแต่น้ำนะคะ คั้นเรียบร้อยแล้วกรองน้ำจ้า จ้ะ จ้ะ จ้ะทุกคนจ้ะกรองเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวก็แกงแล้วจ้า ต้มใบยะนางเดือดแล้วจ้าทุกคนน้ำยะนางโอ้น้ำยะนางเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวแม่วาเอา เอาเห็ดลงนะคะทุกคน นี่จ้ะเครื่องเตรียมไว้แล้วจ้ะมีพริกใส่น้ำตาลแล้วก็นี่จ้ะเห็ด เอาเห็ดลงจ้ะทุกคน เดือดผุดๆนะจ้ะ เห็ดขอนเห็ดบดนะคะทุกคน เห็ดกระด้างแล้วแต่คนจะเรียกแต่ทุกคนแต่ทุกคนจะเอิ่นเนาะ ว้าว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  เสียดายแม่วาไม่ได้ซื้อบวบ ซื้อหน่อไม้มาแกงใส่มีแต่เห็ดอย่างเดียวทุกคนจ้ะ เสียดายมากลืมซื้อบวบเมื่อวานแวะตลาด จ้ะ เสียดายเสียดาย เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะทุกคน ใส่ลูกโดดลงไปเลยลูกโดดสีเขียวใส่ไปสักสี่เม็ด จะปรุงไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวใส่พริกไปเลยจ้า พริกแดงตำนะคะทุกคน ปกติแม่วาจะใส่ต้นหัวหอมด้วยแต่ว่าแค่นี้ไม่ไม่ได้ใส่จ้ะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงน้ำตาลแทน แทนผงนัวเนาะใส่น้ำตาลไป แกงใส่ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะทุกคน ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ เดี๋ยวค่อย ค่อยชิมไปจ้ะทุกคน เติมไปเรื่อยๆค่อยชิมไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเค็มเกินไป ถ้าเค็มเกินไปเดี๋ยวจะ นี่ มันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะทุกคนมันจะแก้ไขยากนี่ อันนี้ซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน ใส่สองอย่างแล้ว โอ้ยเสียดายจังไม่มีบวบ ถ้ามีบวบจะอร่อยเลยก็เดี๋ยวดูว่าหน่อไม้มาใส่ด้วย ปิดไว้ก่อนจ้าทุกคนปิดให้สุกๆต้องทำให้สุกๆนะคะแกงเห็ด ปิดก่อนจ้า ทุกคนเดือดผุดๆนะจ้าเดือดผุดๆแล้วไม่ว่าเดี๋ยวจะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะทุกคน ใส่ใบแมงลักดีกว่าทุกคนจ้า ใบแมงลักจ้ะ แต่ยังไม่ได้ชิมนะคะใส่ใบแมงลักก่อน เปิดไฟให้แรงๆ ไอ้ว่าน้ำจะเยอะเกิน <laughs> อู้ใส่ใบแมงลักก็หอมมาก ผักอีตูจ้ะ หอมหอม เดี๋ยวแม่วาขอชิมกัน รสชาติ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้อไอแบบแกงเจจ้ะ ชิมกัน อืม แบบไม่ค่อยนัวเท่าไหร่จืดๆแต่ทุกคนแต่ไม่ว่า เดี๋ยวใส่ ใส่เกลือดีกว่าเนาะใส่ซีอิ๊วดีกว่า ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง จ้ะพอแล้ว แต่อร่อยนะคะทุกคน อร่อยมาก อืมนี่จ้ะเห็ดอ่อนอ่อนจ้ะทุกคนจ้ะเห็ดอ่อนมาก เสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะเดี๋ยวต้มเห็ดแป๊บหนึ่งให้สุกๆกว่านี้หน่อยนึง แกงเห็ดเขาบอกว่าต้องทำให้สุกๆจ้ะทุกคน จ้า เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวคลิปนี้แม่วาไปก่อนจ้า จะเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ตักเสิร์ฟนะคะทุกคนเนี่ยดูในหม้อเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้าไปก่อนจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้า